เอางี้ดีกว่าค่ะ ถ้าอยากให้เชื่อว่าเต้นไม่เป็นจริงๆเนี่ยรบกวนเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
แจ๊สเต้นแจ๊ส
อ่ะสไตล์อื่นสไตล์อื่น
ฮิปฮอปฮิปฮอป
เออเออฮิปฮอปฮิปฮอป
พื้นฐานเขาดีพื้นฐานเขาดี
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่สกายพี่ชบา
ขอบคุณเซอร์ฉันด้วยอ่ะสกาย
บอกบอกเป็นเอาหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
พอดีเขาเป็นคนบ้าผู้ชายอะค่ะแรดเงียบ
โอ้
top secret เลยล่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดถึงเธอทั้งวันโอ้คิดถึงเธอทั้งคืนถึงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันสักที โอ้ อีกสิบนาทีก็ใกล้จะถึงมองเมฆบนฟ้าสุขใจทุกคราคิดกับตัว